สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้าย yamaha fino นะครับ เปลี่ยนโคตรง่ายเลยนะครับ ไม่แพ้กับการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามันเปลี่ยนกันอย่างไรครับ จุดสำหรับเติมน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ อยู่บริเวณด้านหลังของล้อหลังเลยนะครับ ก็คือตรงนี้เลย ที่เราเห็นเป็นจุกตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้แหละที่เราจะต้องถอดออกนะ เพื่อที่จะเป็นตัวเติมนะครับ แล้วตัวถ่ายน้ำมันออกเราอยู่ตรงไหนแล้วเราไปดูกัน ตัวถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายก็จะอยู่ด้านล่างนั่นแหละครับ อยู่เยื้องๆกันเลยเห็นไหมเห็นน็อตไหมครับไอ้ดีแหละที่เราจะขันออกนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างครับ อุปกรณ์สำหรับถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ก็จะมีเรียงไปจากซ้ายเลยครับครีมตัวเล็กนะครับ ตัวนี้นะ เออเอาไว้สำหรับที่จะช่วยในการเเปิดจุกตรงช่องเติมน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ บางทีเราบิดไม่ออก ตัวครีมนี้ก็จะช่วยได้สองน้ำมันเฟืองท้ายครับ เราต้องมีครับ ซึ่งปกติแล้วเขาจะให้มาขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะครับ แต่น้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยเราเติมแค่ หนึ่งร้อย นะครับ ดังนั้นเราต้องเอาออกก่อน ยี่สิบมิลลิลิตรหรือ ยี่สิบซีซีเล็กๆนะครับ เล็กๆ ก็เตรียมถ้วยมาดึงออกนะครับและสุดท้ายครับตัวบล็อกนะครับบล็อกตัวนี้นะครับ ใช้บล็อกเบอร์สิบสองนะครับ ในการที่จะขันตัว ถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายออกซึ่งอยู่ด้านล่างนะครับ เออนี่เราต้องมีเหมือนกัน มีแค่สามอย่างนี้นะครับ ก็พอแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ก่อนที่เราจะถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ให้เตรียมตัวรองน้ำมันเครื่องเก่าด้วยนะ เอออันนี้ขาดไม่ได้นะครับ ต้องลองเข้าไปก่อนนะ ดูกันว่า ได้ไหมช่อง โอเค น่าจะได้แล้วนะครับ เริ่มหลังจากนั้นนะครับ แล้วก็ไขมันไปเลยครับ ไหนล่ะ เดี๋ยวต้องมุดดูสักนิดนึงครับ ไขควงเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้บล็อกก็ได้นะครับ เอา เออเรียบร้อยขันได้แล้วครับ แค่ปึ๊กเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นเราก็ ใช้มือครับใช้มือ ตรงนี้ก็จะเปื้อนกันนิดนึงแล้วครับ นะ ปึ้มถ่ายออกไปครับ น้ำมันค่อนข้างใสเลยนะสำหรับน้ำมันเฟืองท้าย จุกด้านบนนะครับ ตัวที่เติมผมก็ เปิดออกเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งให้น้ำมันมัน ไหลลงไปให้มันแบบเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะครับ แล้วเราค่อยเติมน้ำมันใหม่เข้าไปนะครับ นี่ก็ กำลังหยดติ๋งๆเลยนะครับ นี่เห็นไหม ตอนนี้ผมขันน็อตถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็จะได้เวลาเติมน้ำมันเฟืองท้ายแล้ว นี่คือน้ำมันที่ผมต้อง แยกเอาไว้นะครับ แยกเอาไว้ เออ แยกเอาไว้ก่อน ยี่สิบมิลลิลิตร นะครับ ยี่สิบมิลลิลิตร หลังจากนั้นเราก็มาเติมครับ นี่คือ ง่ายๆเลยก็คือ เข้าไปที่ช่องครับ ปล่อย แล้วก็ช่วยบีบนิดนึงครับ เสร็จแล้ว เราก็แค่ ปิดจุก นะครับ อันนี้เราไม่จำเป็นเราต้องใช้ ครีมแล้วก็ได้ครับ ใช้มือเลย เพราะว่ามันไม่ได้แน่นเหมือนทางฝั่งของตัวน้ำมันเครื่องนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ง่ายหรือเปล่าบอกเลยว่าโคตรง่ายครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ